เผยโฉมแม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่หวยคนดัง ทำเจ้ามือหวยเจ๊ง หลังชาวบ้านแห่แทง สองเจ็ดสอง จากกรณีประเด็นร้อนสำหรับกรณีของชาวบ้านที่จังหวัดแพร่ ได้มีการรวมตัวกันที่บริเวณ ริมคลองส่งน้ำแม่ยมของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลร่องฟอง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ บริเวณตรงข้ามบริษัทแห่งหนึ่ง เพื่อเรียกร้องให้เจ้ามือหวยใต้ดิน ที่พักในบริษัทดังกล่าวออกมาจ่ายเงินรางวัลหวยใต้ดิน หลังจากที่ได้ถูกหมายเลขท้ายสองตัวและสามตัว งวดวันที่สองพฤษภาคม หกสี่ แต่ยังไม่ได้รับเงินรางวัลครบถ้วนและบางรายยังไม่ได้รับเงินรางวัลแม้แต่บาทเดียว โดยเลขที่บรรดาชาวบ้านซื้อกันคือการใบ้หวยของแม่น้ำหนึ่ง เจ้าของหวยคนดังที่ให้เลขธูปปู่นำโชค มีผู้ถูกออกมาแล้วเจ็ดงวด ติดต่อกันและงวดดังกล่าวได้ใบ้เลข เจ็ดสองสองเจ็ด และ เจ็ดสองเจ็ด ทำให้เจ้ามืออื่นๆและจังหวัดอื่นงดรับเลขดังกล่าว และผลการสลากกินแบ่งออกมารางวัลที่หนึ่ง เป็นหมายเลข ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง โดยเจ้ามือรายนี้กลับรับเลขนี้มากเกินทำให้ชาวบ้านถูกรวมกันเกินกว่า สี่สิบแปด ล้านบาท ส่งผลให้เจ้ามือจ่ายให้ผู้ถูกรางวัลเพียงครึ่งเดียว บางคนชะลอจ่ายไปก่อนเพราะไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ให้ได้หมด หลังจากประเด็นดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนั้น ชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเลขที่ชาวบ้านนั้นแห่ไปซื้อตาม มาจากที่ไหน โดยต้องบอกเป็นเลขของแม่น้ำหนึ่ง ที่ให้ไว้ เจ็ดสองเจ็ด ซึ่งเหล่านักเสี่ยงดวงพากันซื้อเลขตามแม่น้ำหนึ่ง จนถูกหวยตามกันเป็นแถว ซึ่งเธอนั้นได้ถูกมาแล้วแปดงวดติด ซึ่งหลังจากความแม่นยำของแม่น้ำหนึ่งเผยแพร่ไปนั้นก็มีคอหวยแห่รองวดล่าสุด มาแล้วสามตัวตรงจากหางประทัด แก้บนที่วัดเจดีย์หรือไอ้ไข่ นครศรีธรรมราช เลข สี่ห้าห้าสองหก ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสาร จากทีนิว